สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้ หรือว่าโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็ส่งฟรีให้ทุกรายการเลยนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันให้กับพี่ๆหลากหลายรายการเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จด้านหลังเป็นหลวงปู่มหาศิลาแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ น้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่องค์ละสามร้อยบาทนะคะ รายการที่หนึ่ง ด้านหลังนะคะ เป็นรูปภาพหลวงปู่มหาศิลาแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะมีรอยจานมาด้วยนะคะ เนื้อผิวเก่าๆสวยๆเลยนะ เนื้อผิวเก่าๆสวยๆเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะพี่ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละสามร้อยบาทนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละสามร้อยบาทนะคะ รายการที่หนึ่ง ต่อไปรายการที่สองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละสามร้อยบาทเหมือนกันนะคะ ส่องให้ดู มาส่องให้ดูเนื้อผิวกันใกล้ๆเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ เปิดแบ่งปันที่ราคาสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สามนะคะ รายการที่สามนะคะ องค์นี้จะเป็นเนื้อพระสมเด็จออกจะเป็นเนื้อสีน้ำตาลอมดำแบบนี้เลยนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละสามร้อยบาทนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละสามร้อยบาทนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ รายการที่สามนะคะ องค์ละสามร้อยบาท ต่อไปรายการที่สี่นะคะ เป็นสมเด็จ สมเด็จอันนี้เก้าชั้นนะคะ เป็นเก้าชั้นแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นหลวงปู่มหาศิลาหลับตาแบบนี้เลยนะคะ สำเร็จศิลาแรงนะคะ รุ่นนี้นะคะ เป็นรายการที่สี่นะคะ รุ่นนี้เป็นรายการที่สี่นะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ห้านะคะ เป็นพระผงนั่งเมฆนะคะ รายการที่ห้าเป็นพระผงนั่งเมฆนะคะ ที่หน้าอกท่านมีติดจีวรกับเส้นเกศาแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ห้านะคะ น้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่ราคาสี่ร้อยบาท เปิดแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่หกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หกนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเหมือนกันเลย ด้านหลังนะคะ มีรอยจานมาแบบนี้ด้วยนะคะ ด้านหลังองค์นี้มีรอยจานมาแบบนี้เลยนะคะ เปิดแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดองค์นี้น้องเปิดแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะคะ เป็นพระผงนั่งเมฆนะคะ เป็นเนื้อสีขาวแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะ มีรอยจานมาทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะ น้องเปิดแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะคะ รายการนี้นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่แปดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่แปดนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่สี่ร้อยบาท ราคาเดียวกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่แปดนะคะ มีเส้นเกษาติดมาแบบนี้เลยนะคะ ที่หน้าอกนะคะ องค์นี้เปิดแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่เก้านะคะ เป็นพระผงดวงเศรษฐีนะคะ เป็นพระผงดวงเศรษฐี หน้าคมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หน้าคมๆสวยๆเลยนะคะ ด้านหลังตัวยันอักขระชัดเจนทุกตัวเลยนะคะ ตัวยันอักขระชัดเจนทุกตัวเลยนะคะ องค์นี้นะเป็นรายการที่เก้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบนะคะ เป็นพระผงนั่งเมฆนะคะ ถูกใจรายการไหนนะคะ ถูกใจรายการไหนจดรายการไว้นะคะ แล้วก็ทักมาปิดกับน้องได้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบนะคะ เปิดแบ่งปันอยู่ที่ราคาสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดเป็นเหรียญลงยาแดงรุ่นดวงดีนะคะ รุ่นดวงดีลงยาแดงนะคะ เหรียญนี้น้องเปิดที่สี่ร้อยบาทนะคะ เหรียญนี้น้องเปิดราคาแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะคะ เป็นลงยาสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองเป็นดวงดีลงยาสีน้ำเงินนะคะ เป็นรุ่นดวงดีลงยาสีน้ำเงินนะคะ ค่อยๆส่องให้ดูกันเลยนะ องค์นี้นะคะน้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละสี่ร้อยบาทเหมือนกันนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามเป็นดวงดีลงยาสีเขียวนะคะ เป็นเหรียญดวงดีลงยาสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ น้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่องค์ละสี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่เป็นรุ่นดวงดีนะคะ ลงยาสีพิเศษนะคะ เหรียญนี้น้องเปิดแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทนะคะ เหรียญนี้น้องเปิดแบ่งปันที่เหรียญละห้าร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นเหรียญธรรมดานะคะ เป็นเนื้ออัปปาก้านะคะ รุ่นดวงดีนะคะ รุ่นดวงดีเนื้ออัปปาก้านะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่เหรียญละสามร้อยบาทนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่เหรียญละสามร้อยบาทนะคะ เลขโค้ดสองสามสี่เลยนะคะ เลขโค้ดเรียงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกนะคะ เป็นเนื้อชุบทองนะคะ เป็นรุ่นดวงดีเนื้อชุบทองแบบนี้เลยนะคะ สีทองสวยๆเลยนะคะเหรียญนี้นะคะ หมายเลขเก้านะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่เหรียญละสี่ร้อยบาทนะคะ เหรียญนี้หมายเลขเก้าตัวเดียวนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่เหรียญละสี่ร้อยบาทนะคะ เป็นเหรียญธรรมดา เป็นงานชุบทองนะ เป็นงานชุบทองแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ สิบเจ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่เหรียญละสามร้อยบาทนะคะ เป็นเหรียญทองแดงนะคะ เป็นเหรียญทองแดงแบบนี้เลยนะคะ เปิดแบ่งปันที่เหรียญละสามร้อยบาทนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดเป็นเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ เป็นงานชุบทองนะคะ เป็นงานชุบทองเนาะ เปิดแบ่งปันที่เหรียญละสี่ร้อยบาทนะคะ เหรียญชุบทองเนาะ เปิดแบ่งปันที่เหรียญละสี่ร้อยบาทนะคะ อันนี้เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์เหมือนกันนะคะ องค์นี้น้องเปิดแบ่งปันที่เหรียญละสี่ร้อยบาทนะคะ เป็นเหรียญชุบทองนะคะ เป็นเหรียญชุบทองนะคะ เปิดแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะคะ เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ ต่อมาเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบเป็นเนื้อรมดำแบบนี้เลยนะคะ หน้ากากสีทองนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่เหรียญละสี่ร้อยบาทนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่เหรียญละสี่ร้อยบาทนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นรุ่นนารายจักรนะคะ เนื้อทองฝาบาทแบบนี้เลยนะคะ เนื้อทองฝาบาทแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังสวยๆคมๆแบบนี้เลยนะ น้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่เหรียญละสามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ แล้วก็มีรายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นซีนเดิมนะคะ เป็นซีนเดิมนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เอาไปรุ้นได้โค้ดกันได้เลยนะคะ เอาไปรุ้นได้โค้ดกันได้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นซีนเดิมด้วยนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะ รายการที่ยี่สิบสามเป็นซีนเดิมแบบนี้เลยนะคะ เหรียญนี้เป็นเนื้อผิวรุ้งสีออกม่วงๆแบบนี้เลยนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่เหรียญละสามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสาม ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ รายการที่ยี่สิบสี่น้องก็เปิดแบ่งปันที่เหรียญละสามร้อยบาทเหมือนกันนะคะ เป็นทองแดงผิวออกสีส้มๆนะคะ ชอบสีไหนรายการไหนนะคะ ให้เลือกดูได้เลยนะพี่นะ แล้วก็จดหมายเลขนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบห้านะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เหรียญนี้จะเป็นหน้ากากสีทองนะคะ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญนารายณ์จากหน้ากากสีทองนะคะ ผิวก็จะลุ้งๆสีออกส้มๆม่วงๆไล่สีแบบนี้เลยนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่รายการนี้สี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญนารายณ์จากหน้ากากสีทองเหมือนกันนะคะ ชอบสีผิวรุ้งแบบไหนนะคะ ลองเลือกดูได้เลยนะคะ เหรียญนี้น้องเปิดแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นรุ่นนารายณ์จักรเหมือนกันนะคะ องค์นี้แกะสีแล้วนะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูกันใกล้ๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่เหรียญละสี่ร้อยบาทนะคะ องค์นี้น้องเปิดแบ่งปันที่เหรียญละสี่ร้อยบาทนะคะ เป็นงานหน้ากากสีเงินแบบนี้เลยนะคะ เป็นงานหน้ากากสีเงินแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะ เปิดแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นรุ่นเหนือดวงนะคะ รุ่นเหนือดวงลงยาสีน้ำเงินนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่เหรียญละห้าร้อยบาทนะคะ เหรียญนี้น้องเปิดแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทนะคะ เป็นเหรียญเหนือดวงนะคะ เหรียญเหนือดวงลงยาสีน้ำเงินนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่สิบเก้าเป็นเหนือดวงหน้ากากทองนะคะ เป็นเหนือดวงหน้ากากทองสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เปิดแบ่งปันที่ราคาสี่ร้อยบาทนะคะ เปิดแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นรุ่นพันพันล้านเนื้ออัปปาก้านะคะ เป็นรุ่นพันพันล้านเนื้ออัปปาก้าห่วงเชื่อมแบบนี้เลยนะคะ ห่วงเชื่อมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญนี้น้องเปิดแบ่งปันที่เหรียญละสามร้อยบาทนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่เหรียญละสามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นเนื้อทองแดง สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อทองแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่เหรียญละสามร้อยบาทนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่เหรียญละสามร้อยบาทนะคะ ด้านหลังสวยๆแบบนี้เลยนะพี่ ด้านหลังสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลองดูลองชมกันได้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ องค์นี้นะคะน้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละสี่ร้อยบาทนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะคะ ลงยาสีแดงนะคะ ลงยาสีแดงนะคะ รุ่นพันพันล้านนะคะ เนื้ออัปปาก้าแบบนี้เลยนะ เปิดแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ รายการที่สามสิบสามองค์นี้เป็นหน้ากากทองนะคะ เนื้อผิวสีดำห่วงเชื่อมสีทองแบบนี้เลยนะคะ น้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่องค์ละห้าร้อยบาทนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละห้าร้อยบาทนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ เป็นเนื้อสีเงินนะคะ แบบนี้เลย หน้ากากสีทองนะพี่นะ องค์นี้เป็นหน้ากากสีทองนะคะ เลขโค้ดสองแปดศูนย์นะคะ น้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่องค์ละห้าร้อยบาทนะคะ น้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่องค์ละห้าร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นงานลงยานะคะ ลงยาสีแดงหน้ากากสีทองแบบนี้เลยนะคะ ลงยาสีแดงหน้ากากสีทองสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ เลขโค้ดสี่ เลขโค้ดเก้าห้านะคะ น้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่ราคาแปดร้อยบาทนะคะ เหรียญนี้น้องเปิดแบ่งปันที่แปดร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นรุ่นเหนือดวงชุบทองแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการชุบทองแบบนี้เลยนะคะ น้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่เหรียญละสี่ร้อยบาทนะคะ ชุบทองน้องเปิดแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นเนื้อสีดำแบบนี้เลยนะคะ น่าจะเป็นเนื้อทองแดงรมดำเลยนะคะ พี่องค์นี้นะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละสามร้อยบาทนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละสามร้อยบาทนะคะ รุ่นเหนือดวงนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นเนื้อทองแดงผิวเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรุ่นเหนือดวงนะคะ องค์นี้เป็นรุ่นเหนือดวงนะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย รุ่นเหนือดวงนะคะ เหรียญนี้น้องเปิดแบ่งปันที่สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นหลวงพ่อยืนนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อยืนลงยาแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อยืนลงยาแดงนะคะ เหรียญนี้น้องเปิดแบ่งปันที่เหรียญละเจ็ดร้อยบาทนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่เหรียญละเจ็ดร้อยบาทนะคะ เหรียญนี้เป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบนะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ เป็นงานหน้ากากทองนะคะ เนื้อผิวออกสีรุ้งๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อผิวสีรุ้งๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้น้องเปิดแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ สี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ องค์นี้นะคะน้องเปิดแบ่งปันที่ราคา สี่ร้อย บาทเหมือนกันเลยนะคะ ราคา สี่ร้อย บาทเหมือนกันเลยนะคะ เป็นเหรียญสีเงินหน้ากากสีทองแบบนี้เลยนะคะ เป็นหลวงพ่อยืนนะคะ รุ่นพระพุทธเจ้าสิบชาตินะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่ สี่ร้อย บาทนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อยืนเหมือนกันนะคะ เหรียญหลวงพ่อยืนนะคะ เป็นงานฝังตะกรุดที่หน้าอกแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้น้องเปิดแบ่งปันที่รายการละ สี่ร้อย บาทนะคะ เนื้อฝังตะกรุดสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ที่จีวรท่านนะคะ ส่องให้ดูตัวยันอักขระด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ <coughs> เป็นรายการที่ สี่สิบสอง นะคะ องค์ละ สี่ร้อย บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบสาม นะคะ องค์นี้น้องเปิดแบ่งปันที่เหรียญละ สามร้อย บาทนะคะ องค์นี้น้องเปิดแบ่งปันที่เหรียญละ สามร้อย บาทนะคะ เป็นหลวงพ่อยืนเนื้ออัปปาก้าหน้าคมชัดสวยแบบนี้เลยนะคะ หน้าคมชัดสวยแบบนี้เลยนะคะ เห็นริ้วรอยทุกจุดเลยนะคะ องค์นี้นะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่ราคา สามร้อย บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ รายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ เป็นเนื้อทองฝาบาทแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อทองฝาบาทแบบนี้เลยนะคะ เหรียญนี้นะคะ เลขโค้ด หนึ่ง สอง สาม ไม่ห้าก็สี่ มองไม่ค่อยชัด ไม่ห้าก็สี่ หนึ่ง สอง สาม ห้า เอ๊ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อุ้ย เลขโค้ดเรียงสี่ตัวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญนี้นะคะ เปิดแบ่งปันที่เหรียญละ สามร้อย บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบห้า นะคะ รายการที่ สี่สิบห้า เป็นเหรียญลมดำนะคะ หลวงพ่อยืนนะคะ เป็นรายการแจกแบบนี้เลยนะคะ ตอกแจกมาแบบนี้เลยนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่เหรียญละ สามร้อย บาทนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่เหรียญละ สามร้อย บาทนะคะ เป็นเหรียญลมดำนะคะ เป็นเหรียญเนื้อลมดำนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ หน้าหลวงพ่อคมชัดแบบนี้เลยนะคะพี่ องค์นี้นะคะ น้องเปิดที่ราคา สามร้อย บาทนะคะ ต่อไปเป็นเหรียญโชคดีนะคะ เป็นเหรียญโชคดีรวยรวยล้านล้านแบบนี้เลยนะคะ เหรียญนี้นะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่เหรียญละสามร้อยบาทนะคะ เป็นเนื้ออัลปาก้าแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้ออัลปาก้าแบบนี้เลยนะคะ เหรียญละสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเนื้อสีออกดำๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญโชคดีนะคะ ให้โชคดีเงินไหลนองทองไหลมาแบบนี้เลยนะคะ เหรียญนี้นะคะ ราคาสามร้อยบาทนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หน้าทองแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละสี่ร้อยบาทนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละสี่ร้อยบาทนะคะ ถ้าพี่ๆถูกใจองค์ไหนนะคะ ให้บอกเป็นหมายเลขกับชื่อรุ่นก็ได้นะคะ ก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้หาพระสวยๆมาแบ่งปันให้กับพี่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ